อ่าจับหางมึงดูบัดนี้ ฟังเด้อมันสิดันบัวเลยน้ำหนักมันบ่น้อยเด้ โย่ไปนำ ตรวจท้องเบิ่งจักเดือนนี่นี่นะ
ว่าปี
ฮอดกำหนดเลยนี่
ฮอดกำหนดแล้วบ่
แม่น
เออ
โอ้บ่คันคันฮอดกำหนดแล้วบ่ต้อง บ่ต้อง
มันเลยมาแล้ว
บอกเลยว่าบ่ท้องคันว่าคันว่าบ่บ่เลยกำหนด
เพราะว่ามันส่งไงเลย
มันเลยแล้วนะ
อืมคันว่าเลยแล้วก็แสดงว่าบ่ท้อง
อืม ดูดี
เพิ่นเพิ่นก็เงียบมาเพิ่นก็เงียบมาเลยแม่นบ่ตั้งแต่สม
เหรอ
ฟังเดินบัวได้มันดันได้ค่อย ดันดันได้
ๆอืม
ลุย งาน
มันสิหักเลยโย่โย่โลด
เจ้ามักอยู่นั่นเอง
ตัว เห็นบ่หักหักนั่น เดี๋ยวโย่ไปโลด
มันแห้ง
ล้างมัน
เสือเสือ
เบยเบยเบย
โอ้ยมันต้อง
มันฟื้นแต่ตอนแรกนี่ละ
อยู่ดีๆอยู่ดี
บ่แม่นเอาขา ไอ้บอกมันบ่มีท้อง บ่ได้ขาดอก
ตั้งแต่สมมาก็บ่ขึ้นเลยบ่บ่หยังเลยบ่เงียบกริบเลยบ่
แม่นเฮาก็มา
เอาว่างมาขึ้นว่างมันเดือนว่างไปหาอันนี่นะ กลางเดือนนั่นที่ผ่านมาอันเมษา
อืมฟันธงบ่ท้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ท้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่นก็เงียบมาคักเนาะตั้งแต่สมมาเนาะ
เนี่ยมันมาขึ้นอยู่ได้เดือนนึงมันมาขึ้นมื้อนึงมื้อยา
เอาฟันธงบ่ท้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วต้องสมใหม่บ่
เพิ่นขึ้นพุ่นแหล้วจังเฮาจังสมเพิ่น
ปล่อยมันปล่อยปล่อยไผ
เพิ่น เพิ่นเริ่มขึ้นเป็นสัตว์ใหม่พุ่นแหล้วจัง
บอกว่าคืนนี้เขา
ไล่เบิ่งจังจากมือ
กันก็ต้องมาข้าวเดียวเนี่ย
มือเพิ่น มือเพิ่นเป็นสัตว์มือมือวางรอบวางหันน่ะยี่สิบมื้อเพิ่นก็ มาเป็นสัตว์ใหม่แล้วเบิ่งอาการเพิ่น เงียบหลายสัตว์บางตัวนี่ผสมบ่ถ้าบ่ติดเลยเงียบเป็นฮอดมือออกมาจังมา ผสมมาขึ้นแสดงเป็นเป็นสัตว์ใหม่ก็มีครับหลายตัวอยู่ครับ
อ้วนโพด
แล้วแต่สัตว์แต่ละตัวบ่คือกัน เฮาก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของเพิ่นนำ โอเคครับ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 บ่ท้องบ่ท้องฟันธง